สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Miss Bee Germany ค่ะ วันนี้ก็เป็นยามเย็นนะคะสองทุ่มของเยอรมันค่ะ วันนี้บีจะมาแยกต้น Dionaea muscipula G J Bloody Nurse ค่ะ กว่าจะอ่านชื่อได้ ชื่อยาวมาก ตอนนี้บีก็ทำมาบ้างแล้วนะคะ นิดนึงก็จะมีแยกออกมา อันนี้ทำ propagation นะคะ ก็จะเป็นแยกออกมาแบบนี้ แล้วก็อันนี้ส่วนต้นเล็กๆนะคะ เนี่ยมันเล็กมาก แล้วก็จะแยกใส่ในในนี้ เพราะว่ามันเป็นต้นแล้ว ก็คือสามารถแยกออกมาอย่างนี้ได้ แล้วก็อันนี้พอต้นใหญ่นะคะ เราก็จะเอาลงกระถางอย่างนี้นะคะ ต่อหนึ่งกระถาง เอาไว้ขายค่ะ ใส่ถุงมือก่อนค่ะ เดี๋ยวบีเอาจะเอาต้นที่อยู่ในกระถางนี้นะคะ แยกออกนะคะ กระถางนี้เป็นกระถางของปีที่แล้วคือเป็นตัวขยายพันธุ์ที่เราที่เราตัดแยกแยกออกมาคือเป็นขยายพันธุ์ปักรวมๆกัน พอหนึ่งปีผ่านไปเขาก็จะออกมาเป็นต้นๆแบบนี้ คราวนี้พอครบแล้วมันต้นใหญ่แล้วเราก็จะมาจับแยกออกใส่กระถางนี้เพื่อขายนะคะเรามาเริ่มแยกตัวนี้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นมันจะมีต้นใหญ่ตรงนี้นะคะ เอาตัวนี้ ปักเข้าไปข้างใต้นี้นะคะ แล้วก็ดังดึงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ พร้อมรากนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาออกมาอย่างนี้นะคะ บีจะเอามาแยกใส่ในกระบะนี้นะคะ นี่เห็นไหมดึงออกมาตอนแรกมันรวมกันอยู่อย่างนี้ เนี่ยแยกออกมาตอนนี้มีสามต้นนะคะสามสี่ต้นเห็นไหมคะ คราวนี้เราก็มาดูว่าต้นเนี้ยที่เราแยกออกมามันสามารถใส่กระถางนี้ได้ไหมใหญ่พอไหมหรือว่าเล็กไปถ้าเล็กไปเราก็จะจับแยกใส่อีกทีหนึ่งอันนี้ก็พอได้อยู่นะคะ ได้ประมาณหนึ่งต้นเดี๋ยวมันจะโตเร็วนะ ใส่ไปเป็นต้นรอใส่กระถางใหญ่นะคะ แล้วก็ใบที่เสียออกอย่างใบดำๆอย่างเงี้ยค่ะเอาออกทิ้งทิ้งไปเลยนะคะ อันนี้ก็ยังถือว่าเป็นต้นใหญ่อยู่นะแบบนี้ใหญ่ค่ะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโตอีก แล้วก็อันนี้มันจะมีอยู่รวมกันแบบนี้นะคะ พอกอใหญ่แบบนี้ เราก็จะใช้มีดตัวนี้ตัดเข้าไป ก็คือตัดเนี่ยค่ะข้างด้านหลังให้ให้ติดรากนะคะ ตัดเฉพาะใบออกมาชึบแบบนี้ปักลงไป แบบนี้ ก็จะแยกออกมาได้เป็นนี่ค่ะ เป็นเฉพาะใบอีกฝั่งนึงนะคะ ตัวนี้ก็คือเอาไว้ทำขยายพันธุ์ค่ะ ก็จะแยกใส่กระบะนี้นะคะ เรามาใส่ต้นใหญ่แบบนี้ลงกระถางกันค่ะ โอเค เริ่มนะคะ ก็คือก็จับตรงนี้นะคะ เอาขึ้น เอาส่วนรากลงดินค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ บีทำให้ดู เพราะว่าเดี๋ยวบีจะต้องทำอันนั้นต่อ เราต้องปักชื่อลงไปก่อนนะคะ เริ่มจากตรงไหน ก็คือตรงนั้น เสียบเข้าไป โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำตัวนี้ต่อนะคะ คือการขยายพันธุ์ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่กัน ตัวนี้จะเป็นใบนะคะ ที่เราตัดออกมาเมื่อตะกี้นี้จากต้นเขานะคะ แล้วก็มาเสียบค่ะ เอารากลงไปข้างล่าง เสียบลงไปให้หมดรอบๆจนทั่วๆเลยนะคะ ต้น Dionaea muscipula ขยายพันธุ์ด้วยใบก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ใช้เมล็ดพันธุ์ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายฉีดน้ำค่ะ ส่วนตรงด้านนี้เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อย อันนี้ก็คือเป็นต้นที่เราทำการขยายพันธุ์ไว้นะคะ แล้วก็อันนี้คือต้องรอให้เขาโตกว่านี้ ให้เขาแข็งแรง แล้วก็จะเอาไปขายค่ะ ส่วนตัวนี้คือแยกต้นที่มันเป็นต้นน้อยๆกล้าน้อยๆนะคะ ใส่ในนี้ค่ะ เวลาเขาโตเสร็จแล้วหลังจากเขาโตใหญ่ๆ เราก็จะดึงเขาออกมาหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็เอาเอาลงมาเสียบในนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องมาจับแยกอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวบีจะพาไปดูตรงนู้นเมื่อปีที่แล้วที่บีทำไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่เลยค่ะ เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ อันนี้เมื่อบีทำไปแล้วนะคะ ได้นิดนึงนะคะ อันนี้คือการขยายพันธุ์นะคะ ก็คือดึงออกมาใบออกมา แล้วก็มาเสียบไว้ในกระถางแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเฉพาะแบบขยายขยายพันธุ์ทั้งหมดนะคะ ต่อไปตรงด้านนี้บียังไม่ได้ทำนะคะ ตัวนี้ของเมื่อของปีที่แล้วที่บีทำไว้ปีที่แล้ว เขาก็จะงอกออกมาใหม่แบบนี้อย่างสวยงาม แล้วเราก็จะเอามาเขาเอามาจับแยกออกใส่กระถางนะคะ เพื่อรอขายทั้งหมดนี้ค่ะ เมื่อของปีที่แล้วนะคะ ที่ทำขยายพันธุ์ไว้ เสร็จแล้วเดี๋ยวบีพาไปดูที่เป็นพาเลทนะคะ ที่บีทำเป็นพาเลทไว้นะคะ นี่นะคะที่เป็นพาเลทก็จะเป็นแบบนี้ที่บีเสียบไปทีละต้นเนี่ยค่ะ เขาก็จะขึ้นออกมาเป็นต้นใครต้นมันแบบนี้ เราสามารถดึงต้นที่ใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ลงใส่ในกระถางรอขายได้เลยค่ะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ที่จะโชว์ให้ทุกคนดู วันนี้ก็เสร็จเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อตะกี้บีได้โชว์การแยกต้นไม้ไปแล้ว ลงกระถางเพื่อรอการขาย แล้วก็โชว์ต้นไม้ด้านนี้ในการที่บีแยกรอการขยายพันธุ์เอาไว้ในปีหน้านะคะ บีหวังว่าทุกคนคงจะชอบ แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะ ส่วนวันนี้บีขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย